จังหวัดนนทบุรี จากอำเภอบางกรวย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เรามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมฟุกทศพลฟักประภัย ผู้สมัครสอบจบางกรวยเขตที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยตำบลบางกรวยทั้งตำบลทั้งเก้าหมู่ ตำบลบางสีทอง หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า ยกเว้นหมู่ที่สาม และตำบลวัชลอหมู่ที่หนึ่ง ผมเกิดและโตที่จังหวัดนนทบุรี ถิ่นฐานอยู่ที่บางกรวยมาตั้งแต่เกิด ผมฐานะผู้บริหารทางการแพทย์ฉุกเฉิน ดูแลพี่น้องประชาชน ในเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินมาตลอด ยี่สิบ ปี วันนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเปิดหน้าขึ้นมาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเปิดเผย ให้ตรงไปตรงมา ฝากพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์หน้านี้แล้ว วันที่หนึ่งกุมภา กาเบอร์สอง เลือกฟุกทศพล คิดให้ทำให้ ไม่คิดเอาทำเอา ขอบคุณครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรีนะครับ ผมน้อยนะครับ น้อยวิบูลย์นิ่งใจเย็นครับ ผู้สมัครสอบจ อำเภอบางกรวยเขตสองครับนะครับ ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีพี่มีน้องบอกต่อๆกันไปนะครับ ให้ทุกคนได้บอกต่อกันไปให้ฟ้างฝางให้ทั่วถึงนะครับ บอกพ่อแม่บอกพี่น้องตัวเองที่อยู่ต่างเขตกันนะครับ บอกไปช่วยเลือกเบอร์สองนะครับ เบอร์สองน้อยวิบูลย์นิ่งใจเย็นนะครับ อำเภอบางกรวยเขตสองนะครับ แล้วก็ช่วยบอกช่วยเลือกเบอร์สองอาจารย์เลิศเลิศมงคลนะครับ เบอร์สองเป็นนายกครับอบจของเรานะครับ เขตสองเลือกเบอร์สองทั้งสองเบอร์นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรีทุกท่านนะครับ ผมนายเอกพลวงภากนกพล ผู้สมัครสอบจอำเภอบางกรวยเขตสาม เพราะเคยมีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินและการสาธารณสุข ผมจึงพร้อมที่จะนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทั้งหมดนำมาพัฒนาผลักดันประชาชนชาวบางกรวยของเราให้มีสุขภาพที่ดีในระยะยาว ค่าใช้จ่ายต่ำสุดผลักดันบางกรวยมีสุขภาพดี เลือกเอกพลเบอร์สอง เลือกนายกเบอร์สอง เลือกพรรคประชาชน เมืองนนท์ดีกว่าเดิม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมทวัฒน์ศรีช่วยนะครับ วัดนะครับผมเขตสี่ เอ่อซึ่งประกอบไปด้วยตำบลปลายบางนะครับผม หมู่สอง สาม สี่ และตำบลสารกลางทั้งตำบลนะครับ ปัญหาบางกรวยต้องได้รับการแก้ไขนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าบางกรวยของเรามีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น จะดีกว่าไหมครับ ถ้าผู้สูงอายุได้รับการดูแลและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะดีกว่าไหมครับ ถ้าการขนส่งมวลชนเข้าถึงพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ หนึ่ง กุมภานะครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาร่วมออกมาใช้สิทธิ์ กาเบอร์สองทั้งสองใบนะครับผม เลือกทวัฒน์ บางกรวยเขตสี่เข้าไปทำงานนะครับผม เลือกทวัฒน์เบอร์สองทั้งสองใบครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับผู้สมัครสอบจจากอำเภอบางกรวย ลำดับถัดไปขอ